สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจันจะแนะนำในส่วนของการทำ e book ให้เป็นในลักษณะของอาเปิดหน้ากระดาษได้นะคะ ก่อนอื่นเราเข้าที่เว็บไซต์นะคะ anyflip dot com นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะในส่วนนี้เราจะทำการ sign in นะคะโดย เราจะ sign in เข้ากับของเมล Google ที่เรามีนะคะ เลือกนักศึกษาสามารถเลือกเมล พี เค อาร์ ยู ก็ได้หรือว่าเมล Gmail ของนักศึกษาเองก็ได้นะคะ จากนั้นกด Login ไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้า Login นะคะ ถ้ายังไม่เคย add หนังสือเข้ามาส่วนนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะคะ แต่ทีนี้พอเราจะ add นะคะ สิ่งที่จะเริ่มต้นก็คือเริ่ม add new book ตัวนี้ได้เลยนะคะ ไฟล์ที่เราจะต้องมีนะคะ ก็จะต้องเป็นไฟล์ .pdf นะคะ เรากดเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ PDF จากนั้นตัวชื่อนะคะ มันจะอิงตามชื่อของชื่อไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามา ชื่อไฟล์ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ description คำอธิบายก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ว่าจะให้ คำอธิบาย e book ฉบับนี้ว่าอะไรนะคะ keyword ของมันจะเป็น keyword อะไรได้บ้าง สามารถพิมพ์ได้หลาย keyword นะคะ เช่น อาจารย์พิมพ์ จากนั้น category นะคะหมวดหมู่นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่คิดว่า เหมาะกับตัวของ e book ของเรานะคะ ก็จะมีหลายหมวดหมู่นะคะ เช่น book เป็น innovative หรือถ้าของนักศึกษาเป็นหนังสือพิมพ์เป็นข่าวสาร ก็เลือกให้ตรงกับหมวดหมู่ของเรานะคะ ของอาจารย์จะเป็น หนังสือเกี่ยวกับการศึกษานะคะ จากนั้น เมื่อเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น template ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น template ชนิดไหน ถ้าอยากเลือกเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปเลือกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอา default เลยก็ได้ advanced ค่า setting อื่นๆนะคะ ไม่ต้องเซตก็ได้ นะคะ ตัวของสารบัญมีไหม นะคะ bookmark มีไหม ในแต่ละหน้า แต่ถ้าค่าพื้นฐานเซตแค่ตัวของ book info ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเรากด ตัวนี้ค่ะ save and close นะคะ ไฟล์ที่ได้ก็คือไฟล์ตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาเราเผยแพร่นะคะ เราสามารถ copy link ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปโพสต์ หนังสือมันก็จะเปิดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็สามารถกดแชร์ได้นะคะ หรือเราต้องการที่จะก๊อปในส่วนของ coding ตัวนี้นะคะ coding ข้างล่างที่เราจะเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์ที่เป็นในลักษณะของฝังตัว e book นี้ลงไปในเว็บไซต์เลย ผู้เข้าเว็บไซต์เปิดเข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้า e book ตัวนี้เปิดเปิดใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องคลิกเชื่อมต่อมายังเว็บนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะก๊อปโค้ดตัวนี้ไปวางในตัววางโค้ดในหน้าเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการทำ e book ค่ะ